สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ กับผมนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ ผู้ว่าการจังหวัดตรัง ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าหน้าแล้ง ของพี่น้องชาวปากใต้เรานะครับ โอกาสที่จะเกิดเพลิงไหม้หรือว่าไฟป่าขึ้นมานั้นเกิดขึ้นได้ง่าย จังหวัดตรังนั้นเรามีพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าอยู่สี่อำเภอ อำเภอเมืองนะครับที่ตำบลนาโต้หมิงที่เกิดขึ้นบ่อยๆ กันตังก็ที่ตำบลลิบง แล้วก็ตำบลบางสักนะครับ ที่อำเภอสีเกาก็ที่ตำบลไม้ฝาดบ่อหิน ของไม้แก้ว ส่วนวังวิเศษก็ที่ตำบลอ่าวตงนะครับ จึงขอให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยกันดูแล อย่าให้เกิดไฟไหม้หรือไฟป่า ไม่ว่าจากการเจตนาหรือไม่ คนที่สูบบุหรี่นะครับ ต้องระมัดระวัง ดับให้สนิทก่อนทิ้งก้นบุหรี่ทุกครั้ง ไม่นั้นจะลุกลามเกิดเพลิงไหม้เกิดความเสียหาย ต่อพี่น้องประชาชนหรือว่าเลือกสวนไรนาบ้านเรือนไปได้นะครับก็ขอฝากผู้ปกครองทุกท่าน ช่วยดูแลบุตรหลานด้วย อย่าให้เล่นอุปกรณ์ที่ติดไฟง่าย เพราะโจรขโมยสิบครั้งก็ไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียว พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางสวนผลไม้ หรือเกษตรกรอื่น ถ้ามีความจำเป็นต้องเผาไร่ หรือเผาวัชพืชในที่ทำกิน ก็จะต้องทำแนวกันไฟไว้ก่อนที่สำคัญนะครับ ต้องแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือผู้นำชุมชนให้รับทราบก่อนที่จะเผาทุกครั้ง แต่ให้ดีนะครับไม่ควรที่จะเผาเพราะการเผานั้นเป็นการทำลายนาดินทำลายวัชพืชและก็ทำลายบรรยากาศด้วยนะครับ ซึ่งจะเกิดความสูญเสียทั้งธรรมชาติ และก็จุลินทรีย์ในดินด้วย และผู้ที่กระทำให้เกิดไฟไหม้นั้นจะต้องรับโทษจำคุกตามกฎหมายอาญานะครับตั้งแต่สองถึงสิบห้าปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง ห้าแสน บาทนี่คือโทษของผู้ที่ทำให้เกิดไฟไหม้นะครับช่วยกันนะครับเพื่อบ้านของเราเพื่อชุมชนของเราและเพื่อเมืองตรังอันเป็นที่รักของเราทุกคนครับสวัสดีครับ